สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการลบอุปกรณ์นะครับที่เข้าใช้งาน ในส่วนของบัญชี YouTube ของเรากันนะครับ ไม่ว่าจะเข้าด้วยมือถือหรือว่าจะเข้าด้วยโน้ตบุ๊กนะครับ เราก็สามารถที่จะลบออกได้นะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน YouTube ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงมาดูกันได้เลยนะครับ ก็ให้ทำการเปิดในส่วนของแอปพลิเคชัน YouTube กันได้เลยครับ หลังจากนั้นไปที่ส่วนของการตั้งค่าด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกการตั้งค่าแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนของ หน้าการตั้งค่าแสดงขึ้นมากันนะครับ หลังจากที่เข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า จัดการบัญชี Google กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของ หน้าการจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วขั้นตอนถัดไป ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าความปลอดภัยกันได้เลยนะครับ สังเกตตามที่ลูกศรสีเหลืองนะครับ แล้วก็คลิกความปลอดภัยกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของแท็บเมนูความปลอดภัยกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือกหาในส่วนของอุปกรณ์ของคุณนะครับ อยู่ประมาณด้านล่างๆกันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีอุปกรณ์ที่ล็อกอินในส่วนของบัญชี YouTube ของเราอยู่กันนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 อันนะครับ ในคลิปนี้จะแนะนำวิธีการลบจาก มือถือกันนะครับ ก็ทำการคลิกไปที่มือถือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกมือถือกันแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมี มือถือที่ล็อกอินอยู่ 2 เครื่องกันนะครับ ก็ด้านบนกับด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการลบในส่วนของ ออกสักเครื่องหนึ่งกันนะครับ โดยที่ผมจะลบในส่วนของด้านล่างกันนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วน มือถือ ด้านล่างกันแล้วนะครับ ก็จะมาในส่วนของรายละเอียดของมือถือ กันนะครับ หลังจากที่เราคลิกกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า ออกจากระบบกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับ สอบถามเรามาอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่ในส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าออกจากระบบ ใน Pop up กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของออกจากระบบกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมานะครับ ก็จะมีส่วนของ Pop up แสดงขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของตกลงกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการ เอามือถือ เครื่องนั้นออกไปกันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบกันนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้าอุปกรณ์ของเรากันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของมือถือเครื่องอีกเครื่องนึงนะครับ ก็ได้ทำการ ออกจากระบบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปวิธีการลบอุปกรณ์นะครับที่เข้าใช้งานในส่วนของบัญชี YouTube นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ